หนึ่งออกหกได้เจ็ดเนาะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ค่ะนี่นี่อยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยบ่ได้ขยายเนี่ยบ่บ่ได้ซื้อมาเนี่ยเขามีอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาก็ขยายมาใส่อ่ากระถางกระถางห้านิ้ว
กระถางห้านิ้ว
ปากห้านิ้วพอดีแขนของมันมันก็หนัก อันนี้เพิ่นเอิ้นนี่ยังไง
พวกผู้บ่ต้องเขาเนาะ
อืม
อ่ะมังกรมันวะ
แต่งตัว เปล่าแต่งตัว
อันนี้อิหยังก็มังกรแต่อิหยังก็
อ๋อต้นมังกรเด้
นี่ คน
ห้ามถ่าย
ปาดโอ้สวยงามมากเลยครับ
ห้ามถ่ายคนเด้อ
มีสองอันอยู่นั่น แอบแอบมีสองอันอยู่
ติดติดภารกิจเลยไม่ใส่เสื้อใช่ไหมพ่อผู้
อ่า อันนี้อันนี้แหละที่ว่าเป็นฤาษีผสมรุ่นรุ่นบล็อกแกะ
อัน ตัวนั้นบ่แค่
รุ่นบล็อกแกะได้เนี่ยแต่ก็จะใหญ่
แล้วก็นั่นเป็นตัวแค่อยู่ทั้งพี่
คุณแค่น่ะก็จะน้อยๆนะคะ บาทนี่
รักสวยรักงามมากเลย
อันนี้รักสวยรักงามเสร็จแล้วแอบมีหยังมาเนี่ย
ไม่อย่างไรครับ
หดไปก็ได้กาแฟน้ำตะคะกำลังแตกดอก
มีต้นกาแฟจ้ะ
มีหอดต้นกาแฟ
กาแฟอีสานเนาะ
เนี่ยดอกกำลังออกนั่นนี่ เนี่ยดอกกาแฟกำลังออกเพราะว่าเราได้น้ำน้ำมูสุมือแล้วก็สิ
มาเจออากาศเย็นน้ำ
เพอเวอร์เพอเวอร์ขึ้นนี่ มีความจมเย็นอยู่ในประมาณหนึ่ง แล้วเราเคยเป็นหน่วยแล้วแหละ
เนี่ย
เราเคยเป็นหน่วยแล้ว
เคยเคยได้กินแล้ว
เคยได้กินแล้ว
เป็นไงรสชาติของกาแฟอีสานเนาะ
ไม่กลัวแปะตายสุดจะได้กิน ซื้อเขากินดีกว่า อันนี้เป็นสับปะรดสีแบบแบบสวยงาม อันนี้บ่เป็นสับปะรดสีนะคะเป็นหญ้าค่ะหญ้าหวานเนาะอันนี้หญ้าหวานใช่
หืม ต้นนี้ยาหวาน อันที่เขาเจ้าปลูกกันให้เป็นตั๊กแตนนั่นเดียว
คนกินได้สัตว์กินได้เด้ เนี่ยตัวนี้น่ะหญ้าหวาน
ให้วัวให้ให้สัตว์ให้
หญ้าหวานพันธุ์นี้ไม่คายด้วยเป็นพันธุ์มขอนะคะ
อื
อ่าต้นตำรับเลย
ม
ที่เมื่อก่อนเยอะมากตอนนี้ก็เลย อ่า ถากถางเนาะเอาแล้วไว้เหลืออันเดียวเพราะเป็นพันธุ์
อืมอืม
มีหยังแปลกๆอันนึงแอบซุกซ่อนอยู่นี่แหละ
อยู่ไกลป่ะครับ
นี่อยู่นี่มาเมื่อเมื่อ
หืม
เขาบดีมากบ่เห็นเหรอ
เป็นอย่างนอกวันนี้
ชึบนั่น
อยู่ในกระถางนะครับ เป็น
ผักหยังเอา ผักหยัง
คล้ายๆ
กินกับลาบไหม
ผักอย่าง
กินกับลาบเอา ฮะละคนเอิ้นสะระแหน่โคกเต
คล้ายๆผัก
บ้านเฮาเอิ้นอีหยังผัก
บ่รู้ครับมันเป็นตัวเนี่ยคล้ายๆ
นี่นี่หมู่นึงเนี่ย เขา เขาจะแน่นมาก เขามักน้ำ เขามักน้ำมากๆคันเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็จะโอเค
อืม
มันจะขยายขึ้นใบมันถึงใหญ่ อันนี้คืออยู่ในเนื้อที่คับแคบแต่เฮาเอาเธอนี่นี่คือ
มันเกิดอยู่เทิงภู
นี่
อืมอืม
เกิดอยู่บนภูเขา
คิดซื้อเด้อ
เป็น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 พืชแบบอยู่
คิดซื้อซอยกัน
ลืม
ที่
ชอบ
ลืม
ก็เจ้ากิน
น้ำไหม
ซื้อ
กับลาบไหม
ชอบค่ำชอบน้ำชอบน้ำซับ
หอมหอมซับ
หอมซับ
โอ้ต้น
โอ้ยคือ
หอมซับเนาะ
หอมซับ
พอแล้ว
ลืม
ก็จะว่าว่าซับเลย
หอมซับเออหลายคนบอกกันก็ได้ดีหลายสมองเนาะ
ครับ
เขาเอิ่นว่าหลายสมองดี
เกิดอยู่ที่ชื้นบน
ทางนั้นมันจะสวย
ครับ
แต่ว่าอย่าขาดน้ำ
ภูเขา
อืมอืม
อันนี้คือโพงนี่เด้
น้ำซับ
บานนี้ดิพาไปเบิ้งผักให้โดส่วนหนึ่ง
อยู่ทางไหนครับทางบนเจ้
กะ อ่าทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งหกหกนั่นละ
ไป
เขาว่าของหกนี่มันสิดีแนวนึงมันสิมีหลายแนว คันของเป็นแฟนบ่ค่อยพอหยังดอก แต่ขออนุญาตหกจังน้อยพอว่าเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่
มาไทยหรอกครับ ต่อไป
อ่า
เอาพี่น้องมาเบิ่งตั้งพี่แล้วครับเป็นพืชผักสวนครัว
อันนี้
เออ
เป็นผักไฮโด
ไฮโดอ๋อ
น้ำ แต่เราเป็นเป็นผักบ้านเฮาบ่เฮ็ดสลัด
ผักบ้าน
เพราะว่าสลัดมันรักษายาก
เอามาดัดแปลงแบบ แต่ก่อนเราปลูกน้ำดินเนาะ
แม่นอันนี้เขาปลูกน้ำดีอันนี้แบบนี้เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลา
อืม อื
อยากไปในเมืองบ้าผักข่อยตายซะเนาะข่อยจะไปนอนบ้านพ่อเฒ่า
ม
นอนพ่อดองทางใดก็แล้วแต่จักสองสามมื้อให้จังได้พักเขาสิบ่ตายถ้าทำอย่างนี้ไม่ตาย
เออ ครับถ้าทำอย่างนี้ไม่ตาย
พูนเบิ่งหากแล้วดู เขาสิตายจังได้น้ำ
ดูดูอาเจียนใช่ไหมนะ
เออ <laughs> หากกะเต็มน้ำกะเต็ม
<laughs> รากนะครับ
เฮาก็เลยปลูกจังสี่กินเบิดปีค่ะนี่กินเบิดปีอ้ยากให้มันแพร่ก็เด็ดไปติล่ะ
โอ ครับ
เด็ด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 ก็ว่าไป
อันนี้มันมีอายุขัยของมันบ่ครับ
อ่า
เห็นเห็นแต่ก่อนปลูกไว้ดินเนาะ
ปลูกไว้ดินปลูก
อ่าบัดนี้ว่าผู้ใดเป็นเลือดผู้ใดเป็นหยังเก็บบ่ได้ว่ามันตายเกี่ยวกันบ่
ปลูกไว้ดิน อ่า ใช่ แต่กี้ว่าคันเป็นผู้หญิงเป็นรอบเดือน
เกี่ยวเกี่ยวอยู่บ่ครับ อ่า
เก็บบ่ได้แล้วสิตาย
ๆ
มันบ่แม่นนะ
บ่เป็นจริงมันบ่ครับ
มันน่าสิพิสูจน์ได้อยู่ว่าบ่เป็นจริงหมู่เฮ็ดอันนี้ก็สิมีมือรอบเดือนอยู่ตัวเนาะ อันนี้ใกล้ๆกันนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสะระแหน่เด้
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ามิ้นท์
เอา
มิ้นท์นี่จะใบอ่อนกว่า
ใบเล็กกว่า
ใบเล็กบางบางกว่าแต่กลิ่นกะ
แต่ลำต้นก็คล้ายกันเนาะ
กลิ่นใกล้เคียงเป็นน้องกันนั่นแหละ
อืมใบก็คล้ายกัน
อันนี้เฉาเฉาเพราะว่าขาดเธอเพิ่งเอาน้ำใส่หมู่บ้านนี่บ่บ่ได้ดูแล
มิ้น
มันก็มีบางเทื่อช็อตก็คือ กล้องนี่ ไอ้ถุงมันนี่ขาดเนาะ
อ๋อน้ำรัก
ขาดแล้วเราบ่ได้เอาน้ำใส่
น้ำรักงัว
อันนั้นก็ขยายขึ้นไปทั้งเทิงกำลังเริ่มขยาย
อืม
อันนี้ปลูกอันนี้มันสิง่ายกว่า
ฉะนั้นเนี่ยปลูกง่ายกว่า
คนละใบเบิ่งใบเพิ่นเนี่ย ใบมะกรูดมะโพดจะไปกินกับซุปบักหมี่เนาะ
เนาะ มันจะมาลอยแต่บัดนี้
เนี่ยซุปบักหมี่แหม่ อันนี้ปลูกปลูกเอาลงประมาณ หลังปีใหม่
อายุ
งามเนาะหอมพร้อมมาไกล
หลังปีใหม่นี่เดือนหนึ่งนี่ขึ้นไว้เนาะ
ครับอืม
ๆชวนกิน
ใส่ใส่ใส่ปุ๋ยยังบ่ครับใส่น้ำใส่หยัง
อ่าข้างในนี่ใส่ปุ๋ย เอ บี โอ้ยอยู่หันเนาะปุ๋ย เอ บี ส่งแล้วบัดนี้ไปเบิ่ง เบิ่งที่หลังก็ได้ดอก อันนี้อันเก่าค่ะก็จะลื้อออกอันนี้เก่านี่จะลื้อออกเพราะว่ามี
เออ
เบี้ยขึ้นชายแล้วอันนี้ขึ้นชายตัวนี้อยากแนะนำว่า อันนี้เหมาะสำหรับคนบ่มีเวลามากแต่ว่าอย่าขาดน้ำอันนี้เขาไปเพชรบูรณ์เมื่อกุมภาที่แล้วเนาะหกเจ็ดเนาะ
อืม <coughs> วันอะไรวัน
เดือนกุมภานั่นแหละใกล้ๆวันวาเลนไทน์นี่แหละเนาะเออประมาณตรุษจีนเนาะ
ตรุษจีนตรุษจีนปีที่แล้ว อ่า
ไปเพชรบูรณ์ได้มาได้เนี่ย แล้วก็จากที่เขาปลูกเพาะอยู่ในเอ่อถาดเพาะ
ครับ
เขาก็เลยเอามาลงนี่
อืมอืม
เอามาลงปรากฏว่า อันนี้ครบปีแล้วเนี่ยนี่
เนี่ย ครบปี
เวลากินก็บ่ต้องถอนเนาะเฮาก็แกะ
โอ้แก้วจะใบเฉพาะก้านไป
แกะ แกะแกะอ่า เฉพาะการกินไป
ตัวใดแก่แล้ว
อันไหนแกะแล้วเราก็สิแกะ อ่า หากแล้วก็สิดกดื่นจังซี่ล่ะ
การหัก
ถ้าเห็นว่ามันดกดื่นจนถึงกับว่ามีความมันนี่เฮาก็ตัดออก
ตัดออก
ตัดออกแต่งแต่งหากใหม่
ถ้ามันเยอะเกิน แต่งราก
มีการแต่งราก อันนี้คือหนึ่งปี จำได้ว่าตรุษจีนปีที่แล้วหกเจ็ด กันไปเอาน้องมาจากเพชรบูรณ์ อันนี้ก็เป็นอันใหม่เนี่ย เพิ่งเอาลงเพิ่งเอาลงนี่
อืมอืมอืม งามเนาะตัวนี้เนาะ
งาม
ตัวนี้บ่
เขียว
งามสวยงาม
ได้เพาะ บ่ได้เพาะใช้อันนั้นเด้เขาเจ้าเพาะใช้ถุงมันแหม
พอใส่ถุง
สามถุงยี่สิบบาท
ชวนจิน
ถุงนั้นก็จะมีจุ่ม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 อยู่ดอก
อืมเฮาเฮาเฮามาแยกเอาเตี๋ย
เขาก็มาล้าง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 แล้วก็เอามาใส่นี่ค่ะ เพราะว่ามันรักษาง่ายกว่าอันอื่นใด
อ๋อ ครับ
เขาได้กินเบิดปี เมื่อนั้นซื้อมาสามถุง ยี่สิบบาท ก็ได้สามถาดกันถาดหนึ่ง
อืมอืมอืมเฮามาแยกเอา
ยี่สิบบาทเด้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ก็เพิ่มปุ๋ย
เดี๋ยวนี้กำลังเจริญเติบโตมันก็สิขยายพันธุ์ของมันเนาะขยายตัวมัน
ปุ๋ยน้ำ อันนี้ ความเจริญเติบโตใหม่ๆนี่ คุณสมบัติเพิ่นอย่างหนึ่งคือ อันนี้จะกรอบแล้วก็บ่แข็ง
อืม
แต่ว่าอันปีหนึ่งเพิ่นอยากแข็งจักหน่อย
อืมอืม
นะคะ
มันเกิดโดนแล้ว
เกิดโดนแล้วเท่าเนาะ ปีหนึ่งแล้วแม่เนาะ
<laughs> นะ
อันมื้อนี้เพิ่งเดือนสองเดือนหนึ่งนี่ต่างกันอยู่ อันนี้คือคือผักน้ำช่วงนี้ที่เฮ็ดก็ว่าสิขยายอัน สะระแหน่เบิ่งใบสะระแหน่เป็นตาย้านเนาะ โพดโพเนาะ เดี๋ยวสิบอกเชื้อโรคอันนึงที่มักกับ
สะระแหน่
อันนี้ เห็นนี่ยังแปลกๆบ่เนี่ย
อ๋อ
อืม
ถ้า
ใบจิกใบงอ
อันนี้ยัง
ใบหยิกใบงอตัวนี้ ถ้าเปิดขึ้นก็จะมีเธอนะ
ไม่ยังแล้ว
อันนี้เขาทำรังนะ
ไม่ยังทำรังเลย
มดดำมดด
อื
อืมเป็นเป็น
ม
ำบานนี่คันบ่อยากให้มาบุญไหว้กะเด็ดทิมค่ะ
เป็นตัวเล็กๆอยู่หั่น อืมง่าย
เอาของง่ายๆนี่แหละ ปับ
ๆอืม
อ่า มันเป็นร่างเล็กกัน
อืม
งามมากสะระแหน่
อืม สีดำๆเริ่มๆบอกว่าดอก เนี่ยอันนี้ก็เริ่มมาได้
อืมอืม
ถ้าเรามาอยู่น้ำเนี่ยเราจะเป็นร่างแบบนี้
โอ้
คุณสมบัติเราบดีอย่างหนึ่งเนี่ย เรามาทำร่างไหม
อืมอืม
วิธีการเด็ดทิมค่ะบ่ได้ยากจักเม็ด
แต่ก็จะไป
เด็ดทิ้งไปเลย นี่ก็เริ่มจองเราสิจังใดบุความเก่งของเรา
งามอยู่เนาะ
ใบแม่อวบอ้วนนวลสบีซะเด้อค่ะ
สวยงามมัน เนาะ
อวบให้อวบค่ะ
ตัวตัวแบบนี้น่ากิน
บวบอวบแบบน่ากิน ของแปลกของเติ้ง
น่าจะมากอก
อันนี้มะกอกน้ำต้นซาต้นลือเด้อค่ะนี่
กอกน้ำไหมจีครับกอกน้ำดีมั้ย
มะกอกน้ำที่มีความกรอบมันยังมี
แล้วนี่มันผลัดใบ มันยังไม่ตายนะนี่มันผลัดใบ
ลูกเหลืออยู่เด้
อ๋อครับ
มันพัดใบดอกกำลังขึ้นค่ะ
โอ้กระดอกกำลังขึ้นอีกรอบ
แล้วนี่ละลายได้
อีกแล้ว
อันนี้เป็นเบิดปีเบิด
ไล่ได้แล้ว
เสริม
สัตว์นี่เนาะ
<laughs> กินเบิดปีเบิดศาสตร์และที่สำคัญ
เกิดตลอดปี ครับ
อืม
แล้วกรอบมาก
โอ้ต้นใหญ่
เพราะมันหลายพันละที่รายได้
นี่ค่ะเคยตัดทิมหลายเทื่อแล้วได้นี่มีหม่องตัดแล้วได้นี่ แต่แล้วก็คืนไปแล้วบริยานผู้ใดนะคะ อันนี้คือคือผ่านหลังบ้านอันนี้หลังเฮือนดีๆเนาะหลังไปพูนก็จะมีแนวหนึ่งอีกก็สิปลูกผักหอมบัวหอมหยังเดี๋ยวพาไปชมทั้งนั้น
เอาไปทางหลังบ้านครับเนี่ย
ให้เพื่อนเพื่อนไปเบิ่งมากค่ะ แต่กำแพงของฉันละพ่อหมา
ที่ที่เจ้าเดียวเหรอครับเพราะว่าเจ้าบ้านรับไป
ไล่ไล่กันมามัน <laughs> ของผู้เดียวเนี่ยนะเจ๊ อันนี้ก็จะเป็น
มะม่วงหาวมะนาวโห่
มะนาวหางมะนาวโฮ
อ๋อ
ยังไม่เป็นดอก
เดี๋ยว สิพามาเบิ่งอันนี้
เป็นเม็ด
ของมหัศจรรย์
อะไรครับ
ทายดูว่ามันหยัง
อันนี้ต้นมหัศจรรย์
ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นมหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์ตอนนี้ลูกสุกเขา
ลูกยังเป็นลูกเนาะ
คุณนกกินไปแล้วบาทนี้ลูกดิบนี่ยังอยู่เด้ค่ะเนี่ย
อืม ครับเห็นอยู่
หลายอยู่
ไม่ใช่มัน
ลูกสุกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพยายามหาให้ชิมเดี๋ยวสิบาตัว
มันเป็นรสชาติยังไงเนาะ
อ่าเป็นคล้ายๆบักพีพ่วนน้อยข้างในคือกันเลย แล้วบัดนี้เวลาเขากินไปปุ๊บเนี่ย มันต้องพิสูจน์เนาะเดี๋ยวมันตอนมันสุกสิเอื้อนมาอีกช่วงมันสุกว่างหันมันบ่ทันมันบ่ทันไอ้
ครับครับ
นกมา
อืม
นกเขาจะชอบมากเวลาเขากินแล้วปุ๊บตอนนี้มันกำลังเขียวๆนี่หลาย
ถ้ากินมานี่
เขายังมาจอบมาเรื่องนี้ด้วย
นี่นี่
นกกระได
แล้วเราเยอะอยู่นะ
ถ้าถ้าหน่วย
ครับเป็นยังไง
ถือว่าดกอยู่
สุกถ้าเฮากินแล้วบัดนี้เฮาไปกินอย่างอื่นมันสิหวานเด้ไปกินบักนาวก็สิหวาน
อ่า กินมะนาวเนี่ยมะนาวจะหวานไปเลย
หัวที่ท้ายตัวนี้กัน ที่ท้ายตัวนี้
อืม อืม
เออ มะนาวเนี่ยจะหวานไปเลย
ถ้าพี่น้องได้ยินแต่เสียงนะครับ
อ่า
อันนี้ก็
<laughs>
ไป ด็อกเตอร์นะครับเพิ่นมาถ่ายทำนั่นนะครับเพิ่นได้มีโอกาส
อืม
นะครับเป็นเจ้าบ้านนี่ละ
ห้ามลงข้างล่างเด้อไม่สุภาพเอาเฉพาะข้างบน
<laughs> มันติดภาระ ก็เลยบ่ทันได้แต่งตัว
อืม
วันหลังครับจะได้เห็นเต็มตัวกันนี่
อืม
รูปรอนะครับ
อันนี้เป็นเป็นบักมะนาว
อายุเกษียณแล้ว
ตอนนี้ เพิ่นกำลังล่วง
อ๋อครับ
อ่าล่วงปอตอกไปแล้วยุ่งสั่น
อืมอืม
บักนาว
หลังหลังบ้านเฮานี่ก็บ่ปล่อยให้ว่างจัก
อันนี้หอมเปรย์
บ่บ่
หน่อยเลย
อืม
มองนี่
เฮ็ดหลายอย่างเลยกินว่างหกอยู่ที่นี่
โซนนี้
พ่นทางพ่นก็มีแปลงทางพ่นเนาะว่าอันเบิง
คือทำ มะนาวในวงบ่อเนาะ
ทั้งนี้
เต็มเต็มพื้นที่
คือเห็น เนี่ยก่อนแหนแดงสิ
อันนี้แหนแดง
ปลูกหยังบ่ครับนี่เอาเลี้ยงหยังบ่
อ่าอันนี้เลี้ยงแหนแดงโดยเฉพาะ
เลี้ยงแหนแดง
เนี่ยมันก็ขายได้เนี่ย
เลี้ยงแหนแดงโดยเฉพาะ
เออ
ขายได้
ก็ขายได้อยู่นะครั้งละยี่สิบสามสิบบาท
เออ
ก็ถือเป็นเงินเนาะ
อยู่ตรงอยู่ตรงนั้นก็มีบ่อซีเมนต์อันใหญ่นะ
ยี่สิบสามสิบ คือบอที่เม่นก็ลืมแนะนำ
บ่อใหญ่ อันไหนแดง
อันนี้คือ หอมเปรย์
หอมเปีย
หอมเปรย์ชีฝรั่ง ตอนนี้ใส่ถุงไว้ นะคะ
จะจะจะไปลงดินดิขึ้นเลยนี่ก็
ใส่ถุงไว้ คิดว่าจะไปเลี้ยงเลยเพราะว่าดินตรงนั้นมันแข็งไม่ได้ปรุงเขาปรุงได้หนีแล้วก็จะไปเลี้ยงตอนนี้มันก็จะฟื้นตัวจากสีเหลืองกลายเป็นสีเขียวตะกี้เป็นเหลืองเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ อืมอืมอืม เดี๋ยว
ตอนนี้กำลัง
พอเฮาเฮาเฮาเฮ็ดไว้จังซี่ก็จะดูแลง่ายเนาะ
อ่า เราผสม แล้วก็มีอ่าขี้วัวเนาะ ขี้วัวมีแกลบมี อ่าอันนี้มะพร้าว ปุ๋ยมะพร้าวผสมสมกันเข้าไป
อืมอืม ครับ
บาทนี่บักนาว อันนี้ชมบักนาวใหญ่ๆเนาะ ใหญ่ซ้ำใดแบบนี้
โอ้เกือบกำปั้นเนาะพี่น้อง
อันนี้ฝ่ามือหนึ่งกำปั้นบ่หุ่มเลยเนาะ
อืม องค์มือ
ไม่หุ้มนะ
องค์เต็มองค์มือเลย
เต็มองค์มือ บักนาวพันแป้นพิจิตรตัวนี้ ดกมากแต่ว่าตอนนี้ ทางนี้แล้วสิ แล้วเราจะเปลี่ยนทายแล้วเป็นเป็นดอกเป็นน้อยๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังเหลืออยู่
อืม
เพิ่มทั้งนี้เหลืออยู่
คือ
ดอกก็กำลังขึ้น
ฤดูมันบ่ทันได้แม่นคือว่าแหละเนาะ
อ่า อ่าเขาล่วงเนี่ยน้อยหน่อยกำลังขึ้น ดอกนี่ก็จะกินประมาณมิถุนาเนี่ย
อืม
โมนี่สิ
ช่วงตอนตอนนี้เป็นดอกอยู่
สิควรมิถุนา
มะนาวในวงบ่อ
แต่ว่าหมูหน่อยนี่จะ
พอดี
เมษาพฤษภาก็น่าจะ สักนิดนึง อันปลูกกับปลูกกินค่ะบ่ได้เน้นขายดอก เน้นกินเน้นแจกนะ
เล่นกิน
น้ำในนี่ก็ใส่วิธีปล่อยเลย อันบักนาวในอันนี้ก็ยังยังปลูกอยู่
ครับ
แต่ว่าต้นนั้นน่ะจะเป็น มะนาวไร้เม็ด อ่าอันนี้ตอนมาเองตอนมาเองแล้วก็
อืมอืม
ตอนนี้กำลังตอนออกค่ะเพราะว่าเหตุผลคือมันติดกลางไหม มันจะกลางโพดก็เลยตอน
อืม ก็เลยก็เลยตอนมันไว้บ่ให้ไปคุ้มพื้นที่หลาย
คนบักนาวบ่มาเล่าหน่อยๆนี่แล้วก็ดกจะดิ้งคน ทางเหลือนะถ้าเราออกมาเนี่ยเราจะเห็นเขาเยอะเลย
แม่นอยู่มีลูกหลายอยู่
อ่าลูกเยอะอยู่ อันนี้เป็น ผักหอม เขาเอิ้นหอมหอม
เดี๋ยวนี้บ่มีใบก็ยังมีหมากนะครับ
<laughs>
เขาอยากเป็นหมากเนี่ย
อันนี้หอมอะไรเนี่ย
อันนั้นด้วยต้นเต็มเยอะ
หอมอะไร หืม
อันนี้บัวเลยในกระถางค่ะใส่กระถางหน่อยๆเหตุผลเพราะว่าดินมุมนี่เป็นดินถมแล้วมันสิแข็ง
บัวเลยในกระถาง
จะได้สิกินท่านไหมครูปลูกไว้หลายเพิ่น
<laughs> ไม่ได้แจกก้น <laughs> ไม่ได้แจกก้น
<laughs> มีโอกาสก็แจก
ก็ทำได้ประมาณสองร้อยกว่ากระถางนะสามคน
อืม
อืมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเฮาบ่ลงดินโดยตรง
บ่ลงดินพอลงดินเราแล้วจะเป็นดินเป็นเหลืองอะไร สวย
ดินดินดินบ่มีแร่ธาตุ
เราก็เลยผสมใส่ตรงนี้เลย
ดินแบบไม่มีแร่ธาตุ
อ่า อันนี้ว่าจะทำมะกรูดตัดยอดเป็นมะกรูดมะกรูดไร้หนามนะ
บักกูดหอมนี่เตี้ย
มะกรูดก็ไม่มะกรูดไร้หนามด้วยเนี่ย
กูดหอมบ่นี่เตี้ย
แม่นเป็นมะกรูดไร้หนามนะคะดูดูลูกเขาจะออกด้วยเนี่ย
อืม
กำลังเป็นเป็นดอกตะเปาะแตะแปะอยู่เนี่ย
ผัดวายอีกแล้ว
ตอนพร้อมมีการตอนพร้อมนะคะ
ตอนพร้อม
บัดนี้เงือกขึ้นไปบัดนี้
ถ้าถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อได้ตัวนี้แม่ค
อืม
<laughs>
รัวได้บ่
มะขาม
ก็ได้เดี๋ยวหน้าบ้านมีอันนั่นเด้อเยอะ
เตี้ย
มะ
อันนี้มะขามเทศมะขามเทศพันธุ์
มะขามเทศ
ไล่น้ำอีกแล้ว
พันธุ์จัมโบ้
ไล่น้ำบ่นี่
จัมโบ้มีมีหนามมีสี่
ดิว่านบ่มีน้ำอยู่
พันธุ์จัมโบ้อยู่แปลงนี้มีสี่ต้นกำลังออกดอก
กำลังออกดอก
อันนี้บ่
เป็นเป็นหมากจักรอบแล้วนะแม่ครัวเป็น
ไม่ได้บังคับให้มันออกนอกฤดูอันนี้คือตามฤดูเนาะ ปกติเพิ่นก็สิได้กินแล้วละมั้งนี่ อันนี้บ่ทันได้กิน
ปีละเทื่อ เนาะ
<laughs> บ่ทันได้กินน้ำเพิ่นเดียว
บ่กินก็เริ่มเป็นดอกแล้ว
แต่ว่าปีปีกายก็ได้กินบ้างอยู่
อยู่แปลงนั้นมีจักต้นมะขาม
แปลงพุ่นสิบหกต้นเป็นพันธุ์สีชมพู
อันนั้นพันธุ์สีชมพู
อืม
อันนี้พันธุ์จัมโบ้มู
เนาะ
หมูเนยไง
มูสุกปุ๊บแตกปุ๊ไหมแตกปุ๊
ละลายหอดในมือเพิ่นตัวนี้
อ่าแล้วสิบ่ถือกันกับฝนเป็นที่สุดตัวนี้
อืม
อ่าแปลงนี้จะมันจะด้อยยะอ่าดินน้อยนึงก็เลยบ่ปลูกพืชอันนี้ยามฝนจะสิปลูกนะคะ เพราะว่าน้ำมันสูน้ำบ่ไหวเพราะว่าน้ำใต้ดินเราน้อย
อืม
เราก็เลยต้องปลูกแบบนี้ เพราะว่าหน้าฝนก็ปลูกได้นะคะปลูกได้ไหม
เอาถ่ายถ่ายคลิปเนาะแม่ครูเนาะ
อ่า
ก็อยากให้แม่ครูฝากฟังอ่าผู้เบิ่งผู้ติดตามหาสนใจ
เอาเปิดน้ำไว้จ้ะ
นะครับที่การเฮาอยู่ไสครับแม่ครู
อ่า พิกัดอยู่ระเบียงสวนที่อาหมู่สี่บ้านท่าพญานรงค์
อ๋อครับบ้านท่าพญานรงค์
อำเภออุมารัตจังหวัดขอนแก่น
อำเภอเมืองรัตจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ เราเป็นสวนพอเพียงสวนเพื่ออยู่เพื่อกิน
อืม
เขาบอกว่าทำสวนนี่อย่าทำเกินไร่หรือครึ่งไร่
อ๋อ
มันสิเมื่อย
ท่านท่านท่านผู้ใดอยากได้ความรู้มาสอบถามที่กับแม่ครูสะดวกแม่นบ่ครับ ที่จะ
ก็ค่ะ
จะว่ากันกับกับเวลามาบอกก่อนตัวกันก่อนเนาะ
โทรนัดล่วงหน้า
ศูนย์แปดแปดห้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สอง
ฮะ อีกเทื่อนะครับ
นั่นบอกไปแล้วเด้
อีกเทื่อนะครับ
ศูนย์แปดแปดห้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สอง
ครับผมก็
แล้ว
คอ
จะลง
ก็ช่อง YouTube
ลเซ็นเตอร์จะจับมาให้
อ่าฮักสวน
<laughs> ผมก็จะลงอีกเทื่อหนึงเนาะ
ฮักสวน Channel เนาะ
อ๋อโอ้
ฮักสวน Channel
อ่าช่อง YouTube ก็มีค่ะ เป็นฮักสวน Channel
อ๋อ YouTube ก็มีฮักสวน Channel
ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแล้ว เปิดมาปีหนึ่งค่ะ เพิ่งเปิดมาปีหนึ่งก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ ในช่อง YouTube ต่างๆ มาติดตามแล้ว สองพันกว่าคน
แล้วก็ฝากช่องก้อนคำด้วยนะครับสัมปปิ
อ่า
อ่าช่องยังออกมา
<laughs> ก้อนคำ
ก่อนคำจน
อ่าช่อง
อืม
มาเปีย
ก้อนคำนี่ ก็จะเปิดมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ ปีเนาะ
อืม
ก็มีผู้ติดตามประมาณ สองหมื่นกว่าคน
ครับ
อืม
ฝากให้เด้อพ่อครูเด้อ
ก็
แล้วช่องอะไรนะช่องอะไรที่มาถ่ายทำวันนี้
ฝาก <laughs> ของผม อ๋อช่องอ่า สวนเกษตรหลังบ้านครับ
อืมสวนเกษตรหลังบ้านเนาะวัน
เสียหลังบ้าน
ครับซึ่งจะเป็นช่องน้องไม้นะครับเนาะ
นี้สามช่อง มาเจอกัน
ช่องน้องไม้กำลังอันนี้
ครับ น้องไม้
ครับ
บ้านเลยสามารถไลฟ์สดได้ก็
ครับ
อ่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปก่อนก็ให้กำลังใจเนาะค่ะให้กำลังใจสำหรับผู้เปิดใหม่อันนี้ก็ท่านได้มีรายได้หรอกค่ะแต่ว่าช่องก่อนค่ำเพิ่นมีรายได้แล้ว
อืม อ๋อ
มีรายได้แล้วก็แล้วแต่ว่าเฮาสิอ่าขยันในการทำคลิปคือว่านั่นล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะเป็นนักวิชาการแหน่ก็บ่ค่อยมีเวลานี่มาถ่ายนั่นถ่ายนี่ปานใด
ครับ
ก็ว่างๆก็จั่งสินำเสนอคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลของมันนะคะว่าเฮาขยันลง
ครับ
เฮาขยันลงหนึ่งเฮาก็ได้เวลาสองเฮาก็ได้ยอดวิวคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
ยอดวิวหลายแล้วนี่ก็เห็นเขาเจ้าได้บุลือมาลักผู้ละแสนสองแสน
ครับท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทางแม่ครู่ ยังก็ช่องยังก็บอก
ค่ะ ช่อง
ฮักสวน
ฮักสวน
Channel
ฮักสวนฮักสวนที่นั่นเนาะ
ฮักอีหลีเด้อฮักสวน
ครับ
นะครับฮักสวนแม่นอยู่หรอกครับเพราะว่าเพิ่นก็
ลงสวนเสมอ
เห็นเพิ่นลงซุมืออยู่
ค่ะ
พบกันใหม่
นะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ครูเด้อ
ในคลิปหน้าครับ
นะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะเจอ
ครับผม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.